เผยผิวสวยโดย อีสต์ คลินิก
ด้วยมลภาวะและสภาพอากาศปัจจุบันที่ทำร้ายผิวทำให้ผิวคล้ำเสีย เกิดฝ้ากระจุดด่างดำและมีริ้วรอยก่อนวัย อีกทั้งคุณผู้หญิงที่แต่งหน้าก็จะเกิดการอุดตันตามรูขุมขน จึงเป็นต้นเหตุแห่งการเกิดสิว ปัจจุบันการดูแลผิวเป็นเรื่องที่ใครก็ให้ความสำคัญ และจำเป็นเอามากๆ หากคุณดูแลเอาใจใส่ผิวคุณอย่างสม่ำเสมอ คุณเองก็สามารถเผยผิวกระจ่างใสได้ และยังเพิ่มความมั่นใจให้คุณอีกด้วย วันนี้ อีสต์คลินิก ขอแนะนำขั้นตอนง่ายๆ ในการดูแลผิว เริ่มต้นด้วยทำความสะอาดผิวหน้าด้วยผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดเครื่องสำอาง ตามด้วยสบู่เหลวหรือโฟมล้างหน้า จากนั้นเพิ่มความสะอาดผิวและกระชับรูขุมขนด้วยโทนเนอร์ ตามด้วยการบำรุงผิวด้วยครีมหรือเซรั่มที่เหมาะสมกับแต่ละสภาพผิว แต่ถ้าเป็นตอนเช้าควรตามด้วยครีมกันแดดเพื่อปกป้องผิวจากรังสี UV ด้วย และอีกหนึ่งทางเลือกก็คือการทำทรีทเมนต์เป็นประจำอาทิตย์ละ1ครั้ง เพื่อเป็นการให้อาหารผิวและกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนทำให้ผิวดูอ่อนเยาว์เผยผิวกระจ่างใสด้วยวิธีการดูแลด้วย Ultra Deep ซึ่งสามารถผลักวิตามินได้ลึกกว่าการดูแลผิวตามปกติถึง 30 เท่าสำหรับโปรโมชั่นเดือนนี้จากราคาครั้งละ 2,000 บาท เหลือเพียง 1,200 บาท คอร์ส 5 ครั้งแถมฟรี 1 ครั้ง พิเศษเฉพาะที่ อีสต์ คลินิก โทร 053 223 339
เผยผิวสวยโดย ทุกโปรแกรมความสวยที่ผู้หญิงต้องการที่ อีสต์ คลินิก สาขาเชียงใหม่ แยกฟ้าธานี สาขาลำพูน และสาขาลำปาง โทร 053 223 339